แม่ค้าขายโรตีนะครับ มา มาทำให้เรากินนะฮะ แม่ค้าสวยมาก สวยไหม
สวยสวย
สวยมากนะ เดี๋ยวไปดูกันครับผมแม่ค้าคนนี้เลย เดี๋ยวจะสู้น้องเหนียวหลามได้ไหมสู้ได้ไหม
สู้ได้สู้ได้
นะคนนี้ขาดเลยนะกินขาดเลย เดี๋ยวไปดูนะใส่ตาสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะฮะมาเจอแม่ค้าขายโรตีฮะ สวยมากทุกคนดูดิ อ่า แม่ค้าชื่ออะไรครับ
ชื่อปัตนะ
ปัตนะชื่อไทย
ชื่อไทเปิ้ลค่ะ
อ่าร้านเปิดอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ข้างโรงแรมดุสิตหน้าโรงน้ำแข็งโคม่วงอะค่ะ
อ่าหน้าโรงแรมดุสิต แถวโรงน้ำแข็งคลองม่วง
ใช่ค่ะ
แม่ค้าสวยครับ แม่ค้าจะตามน้องข้าวเหนียวหลามนะครับ ตอนนี้ นี่แชร์กันไปเยอะๆครับทุกคน
โอโอจะใช่
ครับมีติดตามอะไรได้บ้างเอ่ยอินสตาแกรม
ตามทางเฟซบุ๊ก ค่ะ
ชื่อ
เออแอปเปิลค่ะ
Apple
ภาษาไทย
อ่า
แอปเปิลภาษาไทยค่ะ
ครับผมเดี๋ยวไปติดตามน้องด้านนี้เลยนะครับ นี่ คิดน้องสวยเหมือนกันน้องสวยเหมือนมะนะฮะเฮ้ย นี่ฮะ โรตีน้องเปิ้ล ชื่ออะไรนะชื่อเล่น พอนะ <laughs> นี่ฮะสู้น้องเหนียวหลามได้แน่นอนฮะทุกคน อืม อร่อยด้วย
ร้อนร้อนร้อน
อย่าลืมแวะไปอุดหนุนนะฮะร้านน้องอยู่ที่ คลองม่วงนะครับ ตรงแถวร้านน้ำแข็ง แถวหน้าโรงแรมดุสิตนะครับ
อร่อยอร่อย
อร่อยเลย good วู้ good.